พอเพราะมีบางอย่างเหมือนกัน พอเวลาท่านสอนท่าน PR ท่านนำเสนอ กรุณาใช้หลักการนี้ที่เขาเรียกภาษาอังกฤษว่า principle ที่เขาใช้ทั่วโลก ดังต่อไปนี้ครับ 6 ข้อ เชิญครับเขาเรียกว่าไพเซซ่าถ้าจำง่ายๆนะมี 6 ข้อนะครับ ข้อที่ 1เขาเรียกว่าประสบการณ์ของตนเอง เป็นยังไงฮะเมื่อกี้ท่านฝึกแล้วใช่ไหมครับ เล่าเรื่องประสบการณ์ของตนเองเล่ามาแล้วนะฝึกแล้ว พอเล่าประสบการณ์ของตนเอง ภาษากาย น้ำเสียง แววตาคำพูดของท่านจะออกมาจากใจและเป็นธรรมชาติ มันจะน่าเชื่อถือที่สุด เขาเรียกว่าความรู้มือหนึ่ง เอาหลักการนิดนึงไหมฮะเขาเรียกว่า tacit knowledge ภาษาทางการนะ ภาษา KM knowledge management tacit knowledge มือหนึ่ง มือหนึ่งแปลว่าท่านประสบมาเอง ไม่ได้ฟังใครมา เนี่ยมือหนึ่งเลย ผมเจอเกษตรกรโดยตรงเนี่ยรีดนมวัวโดยตรงนะคุณวิจักรบอกเนี่ยผมรีดมาโดยตรงเลยผมชนะเลิศเนี่ย เป็นประสบการณ์โดยตรง ผมไม่ได้ดูทีวีมา เขาเรียกว่าอ้างประสบการณ์ของตนเอง ต่อไปครับ information from expert อ้างอิงผู้รู้หรือสถาบันที่เป็นที่ยอมรับ ท่านทำงานที่อสคเป็นองค์กรใหญ่ระดับประเทศมีชื่อเสียง แต่บางทีเราพูดเนี่ยคนฟังบางครั้งนะ เหมือนผมเนี่ยผมกิติศักดิ์วิวัฒนาวงศ์จาก The Best Training ร่วมกับ CDT มาจัดให้ท่านอสคเนี่ยบางทีท่านฟังผมมากๆท่านก็เบื่อผมก็เลยฮะเอาสตีฟจ็อบส์เอาดรมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์เอาหลายคนเลยเห็นไหมฮะมาเปิดท่านดูท่านก็จะเห็นว่าอ๋อพวกนี้นะมีชื่อเสียงระดับโลกเนอะน่าเชื่อถือเนอะท่านก็จะได้รับตัวอย่างหรือกรณีศึกษาจากหลายๆคน ไม่ใช่แค่ตัววิทยากรหรือตัวท่านเท่านั้น อ้างอิงสถาบันมหาวิทยาลัยก็ได้นะครับ หรือแหล่งข้อมูลวิชาการก็ได้ เมื่อเช้าจำได้ไหมครับ ดูด้วยตาฟังด้วยเสียงสัมผัสก็อ้างอิงจากหลักการ Quantum Learning ต่อไปครับ คนไทยและคนทั่วโลกชอบสถิติและตัวเลข สถิติและตัวเลขจำกราฟได้ไหมครับ 10% ได้จาก training 20% ได้จากอะไรฮะ coaching 70% ได้จากประสบการณ์ เมื่อเช้าฮะ 69% น่าเบื่อ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะทรมาน สนุกสนาน 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เองนะแล้วก็ยังไงฮะ 30 วันถ้าท่านไม่ออกมาซ้อม ท่านจะไม่ได้อะไรเลยฮะ เหลือ 5% ถ้าท่านซ้อมจะได้เท่าไหร่ครับ 90% นี่คือสถิติที่ผมใช้ทั้งวันจำเป็นนะฮะจำได้ง่าย ต่อไปครับใกล้ครบแล้วฮะ example ก็คือตัวอย่างประกอบ ตัวอย่างประกอบ ใช้ภาษาภาพก็ได้ หลายท่านก็เล่าเก่งเนอะเล่าเป็นภาพ หยิบของมาให้ดูเลยก็ได้ หรือว่าหลายท่านนะเมื่อกี้คุณชัยเล่าก็เห็นภาพ ถูกต้องฮะหลายท่านใช้ภาษาภาพได้ดีแล้ว เมื่อกี้นะครับคุณวิจักรเล่าเรื่องการรีดนมวัวก็เห็นภาพนะครับ สตีฟ จ็อบส์ยกตัวอย่างนะครับ ขาย MacBook Air ท่านรู้ไหมครับเขาขายไง ตัวอย่างนะเขาไม่ได้มาบอกว่า MacBook Air บางเบาไม่พูดอย่างนี้นะ เขาบอกว่าผมจะมีบางสิ่งบางอย่างลอยมาในอากาศ เป็นสิ่งที่นวัตกรรมล่าสุดของโลกครับ สุดยอดเลยครับ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยตรงนี้ที่ผมฉายแสงเนี่ย มีซองเอกสารครับ ซองเอกสารที่เขาเดินเอกสารนะมาวางไว้ให้ผมนะครับ ผมไม่รู้ทำยังไงเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวผมขอเปิดดูสักนิดนะครับ เปิดมาเสร็จปั๊บ เป็น MacBook Air รุ่นใหม่เขาบอกว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยครับ นี่คือมันมาในอากาศครับ MacBook Air โน้ตบุ๊กที่บางที่สุดในโลก เนี่ยเทคนิคของเขา ยกตัวอย่างในการอุปมาอุปไมยนะ สุดท้ายนี่ฮะโทษทีอีก2อย่างนะครับ 4อย่างผ่านไป อย่าลืมให้เครดิตด้วย เวลาเราไปขอข้อมูลจากใครมาใช่ไหมครับ ทางอสคหรือตัวเองหรือหน่วยงานวิชาการหรืออ้างอิงสถิติจากมหาวิทยาลัยไหนหน่วยงานไหน ให้เครดิตเขาด้วยเขาเรียกว่าอ้างอิงแหล่งที่มานะครับ ตัวอย่างนะครับ คนนี้คือใครรู้ไหมครับ โทมัสปีเตอร์ ผมเอาคำพูดของเขามา ผมก็